สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ยายทิพย์มาอีกแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศจ้าวันนี้ เข้ามาในสวน มาในสวนมาเก็บมะม่วงเหมือนเดิม ทุกคน ฝนจะตกจ้า เข้ามาเก็บมะม่วงเหมือนเดิมค่ะ มะม่วงจะสุกหมดเต็มต้นแล้ว เก็บมะม่วงไปกินใส่สงกรานต์จ้ะทุกคน เขาเหลืองหมดแล้วค่ะ เนี่ย จะได้สอยลงมาหมดแล้วจ้าทุกคน มะม่วง หัวเหลืองๆแก่หมดแล้วค่ะ มะม่วงแอปเปิ้ล พอเหลืองก็เหลืองพร้อมกันหมดเลยนะคะ พอเหลืองก็เหลืองพร้อมกันหมดเลย ยายทิพย์จะติดให้เต็มตะกร้านี่แหละจ้ะ เก็บวันไหนก็ทนไม่ไหวก็ถ่ายให้ทุกคนดูเหมือนเดิม จ้า มะม่วงแอปเปิ้ลแก่จัดแล้วค่ะทุกคน ยายทิพย์เอามาฝากนะคะ ลูกใหญ่ๆ ลูกโตๆนี่แหละจ้ะ เวลาเขาสุกก็อร่อยอยู่นะคะทุกคน ก็แล้วแต่คนชอบค่ะ คนไหนชอบก็นั่น ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย